วิธีทำแกนกลางให้ใส่นะครับเมื่อเลยแกนกลางมาแล้วแบบนี้ก็ลบพลาสติกหน้าหลังออกนะครับใช้ไฟฟู่ครับแบบนี้ยิงด้านในนะครับค่อยๆย,ยิงวนไปนะฮะอย่าจี้นานเดี๋ยวจะทำให้แกนไหม้เป็นฟองอากาศได้เนี่ยครับค่อยๆย,ย,ยิงด้านในหมุนไปเรื่อยๆเนีย่ยฮะยิงยิงแล้วก็หมุนไปนะครับ ช้ไฟปกติของไฟฟู่นะฮะหาซื้อได้ตามตลาดนัดอันหนึ่งเกบาท100บาทยิงด้านในแบบนี้ครับยิงให้ตัวให้รอบนะครับแกนก็จะใส่มองแบบนี้อาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวพอล็อกผาเรียบร้อยนำไปแต่งก็จะรู้เองฮะว่าใส่ง่ายๆครับไม่ต้องใช้วิธีอะไรยุ่งยากง่ายที่สุดแหละครับแบบนี้ ก็จะได้แกนแบบนี้นะครับนำไปล็อกพาได้เลย